ดวงรายปักษ์16 กันยายน ถึง 30 กันยายน ราศีสิงห์ถึงราศีกันย์ ราศีสิงห์ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน การงาน ช่วงนี้การงานไม่ได้หนักอะไรทำงานไปพักไปไม่ซีเรียส แต่ก็มีความมุ่งมั่นและรับผิดชอบสูง การเงิน มีเงินเข้ามาตามเนื้องาน และมีโชคลาภเข้ามาบ้างถือว่าโชคดีพอสมควรแม้ไม่ใช่โชคก้อนใหญ่ก็ตาม ความรัก คนโสดเป็นช่วงที่ให้ความอิสระกับตัวเองมากขึ้นเปรียบเหมือนวัวหลุดคอกคนมีคู่แล้ว จับมือกันมุ่งมั่นทำมาหากินตั้งใจอยู่กันยาวนาน ราศีกันย์ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม การงาน เป็นช่วงขาลงไม่ค่อยจะดีนัก แต่ให้โอกาสตัวเองมองโลกในแง่ดีคิดเชิงบวกมองหาเป้าหมายข้างนอกให้มากขึ้นไม่หยุดนิ่ง การเงิน มีการเงินที่มั่นคงเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว จึงมีกำลังเดินหน้าให้กับชีวิตแบบวางเป้าหมายต่อไปได้ ความรัก คนโสดกำลังสร้างฐานะมีเป้าหมายร่วมกันกับคนที่เพิ่งคบหาส่วนคนมีคู่แล้ว ดูแลรักษาอยู่คู่กันร่วมสร้างบุญบารมีส่งเสริม ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี